ร้อยรสชาติหลากหลายที่มา สารพันสำรับกับเรื่องเล่าในครัว โดยเชฟเคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพี่เดชา
สวัสดีครับเชฟครับ
เวลาดีๆแบบนี้นะครับทุกวันเสาร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาพบกับผมเชฟเคนวัชราวีวิเศษโภชนาทิพย์ครับ
แล้วผมเดชาลินทผลครับ
เรื่องเล่าในครัวกับผมเชฟเคนนะครับกลับมาแล้วนะครับพี่เดชาเป็นไงบ้างครับใน 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมไม่ได้เสวนาเรื่องอาหารการกินเรื่องเล่าในครัวเลยต้องขออนุญาตท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าผมติดภารกิจต้องเดินทางไปทำ
ครับ อ๋อ อืม อืม
อาหารโปรโมชั่นอาหารไทยที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน
ครับ ครับ
ก็ขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่า
เกริ่นสักหน่อย
ประสบความสำเร็จในการ ทำงานในการพาเครื่องแกงไทยแกงใต้ ในการพาเครื่องแกงมัสมั่น
อืม
แล้วก็ในการทำ เครื่องน้ำยำ แล้วก็ตลอดจนถึงข้าวเหนียวมะม่วงเอาไปทำมูสแล้วก็โดยเฉพาะขนมหม้อแกงนะครับสูตรโบราณโบราณนะครับที่
อืม ขนมหม้อแกงนี่เหรอครับ
ใช่มีขนมหม้อแกงครับเอาขนมหม้อแกงไปทำ สูตรเหมือนเดิมแต่เวอร์ชั่นใหม่คือใส่พิมพ์แล้วดึงอบเสร็จแล้วดึงออกเป็นแท่งแล้วก็มี
อ๋ออ๋อ อ๋อ ครับ
เสิร์ฟกับไอศครีม
ครับ
แล้วก็จะมีถั่ว เป็นถั่ว crumble กับ ไอ้นี่ครับหอมเจียว
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะมีรูปภาพให้เห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
ครับ อ่าได้ได้ได้
นะครับการเดินทางเราออกเดินทาง เมื่อกลางเดือนที่แล้วประมาณวันที่ 25
นี่ลงเรือเลยเหรอ
ต้องเดินทางไปก่อนเพราะว่า
<laughs> เดินเดินทางตั้งแต่กลางเดือนที่แล้ว
เวลาที่เราไปเนี่ยหนึ่งต้องไปทำความคุ้นเคยกับครัวก่อนสองทีมงานที่เราจะร่วมงานด้วยแล้วพอดีเรามีคนของเราเนี่ยืเตรียมทำไปช่วยทำงานด้วยเพราะว่าการโปรโมชั่นอาหารครั้งนี้มันเป็นโปรโมชั่นอาหารที่มันเป็นวันวาเลนไทน์ของเซี่ยงไฮ้เป็นวันวาเลนไทน์ของจีน
อ๋อครับ อ ม อืม เป็นวันความรักของทางจีน
วันแห่งความรักของจีน
อ๋อ
แล้วทางโรงแรมที่เราไปเนี่ยEdition Hotel เป็น Collection by Marriott นะครับก็เราไปเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานค่อนข้างเป็น
อืม
international หน่อยก็ต้องมีการวางแผนคุยกันก่อน อาหารแต่ละจานจะออกเวลายังไงการขายยังไง cooking method เป็นยังไงบ้าง cooking method หมายถึงการวางหน้าตาอาหาร
ครับ
รสชาติอาหารและลูกค้าที่มีรายชื่อจองเราเต็มทั้ง2 วัน
อืม อ๋อเหรอโอ้โห
ว่าถนัดซ้ายถนัดขวาแพ้อะไรบ้างแล้วไม่ทานอะไรบ้าง
อ่า ครับ
แล้วแต่ละท่านที่มาเป็น a couple คือเป็นคู่รัก
อืม
หรือเป็นครอบครัวที่จะมาเฉลิมฉลองในวันนั้นเนี่ย
อืม อ
มีท่านไหนบ้าง
ื ม
แล้วท่านไหนที่แพ้อาหารเพราะว่าอาหารไทย รู้อยู่นะครับว่าเครื่องแกงในเครื่องแกงมันมี herb มีอะไรต่างๆเยอะ
อ่า
ทีนี้ย้อนกลับมานิดนึงผมใช้แกงมัสมั่นไปทำซอสราดสเต็กเนื้อ เสิร์ฟกับตับห่านอยู่ข้างบน
อือหือ
ส่วนพริกแกงใต้ผมเอาไปทำ เป็นผัดพาสต้า angel hair ใส่พริกแกงใต้ทำเป็นซอสพาสต้าแล้วก็ใส่ไข่ปลาคาเวียร์
ครับอันนี้คือพริกแกงใต้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ใส่เนื้อปู
โอ้โหแล้วมันจะเป็นไงอ่ะ
เหมือนเรากินแปงปูใบชะพูอะครับ
มันก็เผ็ดร้อนอย่างนั้นเหรอ
ไม่เราทำเผ็ดน้อยแต่เราไปเพิ่มอย่างอื่นทำให้มันดูให้เขารู้ว่าโอเคเนี่ยเครื่องอาหารไทยเนี่ยมันสามารถกลิ่นทุกอย่างมันยังอยู่หมด
อืม กลิ่นกลิ่น เครื่องแกงเครื่องแกงเป็นอย่างนี้
มีทั้งกะปิที่ผมใส่ทุกอย่างเต็ม steam หมดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็หยอดกะทิ
อ่าครับ
ปรุงรสชาติให้มัน drop ลงแล้วรสชาติมันแจ่มแจ่มมากขึ้นทานกับเส้นพาสต้าแล้วก็มีเนื้อปูแล้วในซอสเนี่ยผมใส่ไข่ปลาคาเวียร์ลงไป
อ่า คาเวียร์
มันก็จะมีสีดำมันจะมีอะไรต่างๆแล้วข้างบนก็จะมีใบ
อืมอืม
น้ำมันใบโหระพากับใบโหระพาแต่ง
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่ผมนำไปในวันนั้นส่วน
อ่า
ข้าวเหนียวมะม่วงผมก็เล่าให้ฟังไปแล้วทีนี้ผมทำตับห่านเสิร์ฟในมาการอง แต่ผมเลือกใช้มะม่วง mango chutney หรือแย
ตับห่านนี่เหรอ
มมะม่วงเป็นตับห่าน terrine
ครับ
และส่วนยำทะเลนะครับยำที่ผมเสิร์ฟในวันนั้นผมเลือกกุ้ง lobster
อ่า
เป็น Canadian lobster ทำน้ำยำแบบบ้านเราเลย
โอ้โห
น้ำยำซีฟู้ดอะแต่ผมทำให้ละเอียดขึ้นใช้เทคนิคฝรั่งเศส
อ่า อืม
แล้วเวลาเสิร์ฟก็จะมีผักต่างๆทำให้มันดูสวยงามมากขึ้น
อือหือ
แต่เผ็ดเผ็ดนิดเดียวแต่ความเปรี้ยวความหวานยังชัดเจนในความเป็นของไทย
อ่าฮะ อ่า เป็นของยำของไทยรสชาติไทยเออ
ซุป ผมเลือกต้มข่าบ้านเราจริงๆเลยแต่ผมใส่
ครับ
saffron เพื่อให้สีมันสีเหลืองนิดนึง
อืม
เสร็จแล้วก็เสิร์ฟกับปลาแซลมอนที่ผมเอาไปย่าง
ราดด้วย
แล้วก็ราดน้ำลงไปแล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนโร
โอ้โห
แล้วก็มีผักชีแต่งอันเดียว
นิดนึงอ่า
นะครับนี่คืออาหารที่ผมทำในวันนั้นก็ไล่และล้อกันไปจนถึงขนมหวาน
อ่าเรื่องถึงของหวาน
ทุกอย่างทุกคน
อ่า
happy มากก็เลยไม่ได้
สองวันสองวันนี่คือเมนูเดียวกัน
2 วันก็วันละ80หัวครับ
เพราะเมนูเดียวกันนี่ใช่ไหม
เมนูเดียวกันครับ
feedback อันไหนที่เขาชื่นชอบมากที่สุดไหมฮะมีไหม
ชื่นชอบมากที่สุดเนี่ยทุกคนที่คือ พาสต้า ก็คือเป็นเส้น angel hair ผัด
อ่า ก็เครื่องแกงใต้
พริกเครื่องแกงใต้ใส่เนื้อปู
อื
นะครับหรือ angel hair ผัด
ม
เนื้อปูแกงปูใบชะพูอะ
ครับ
นะครับในวันนั้น แล้วก็รองลงมาเนี่ยที่ทุกคนชอบมากเลยขนมหวานทั้งสองอย่างคือข้าวเหนียวมะม่วงก็คือเป็นมูสข้าวเหนียวมะม่วง
อ๋อ ข้าวเหนียวมะม่วง ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นไอ้นี่ครับเป็น
อ่ามะกะลอง
เขาเรียก
ข้าวแกงไอ้หม้อแกง
ขนมหม้อแกงถั่ว
อ่าอ่า
นะครับขนมหม้อแกงถั่ว
เออ
แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเนื้อวัว
ครับ
ที่เป็นสันในเสิร์ฟกับแกงมัสมั่น
อืม
ส่วนแกะก็เนื้อกับแกะเท่ากันเพราะแกะเนี่ยผมเสิร์ฟด้วยซอสแกงเผ็ดปักภาคกลาง
อืม ครับ อ่า
นะครับอันนี้คือได้รับการตอบรับ2วันก็160กว่าที่นั่ง
อืมโห
ก็คือเรารับกันแค่วันละ80ก็ถือว่า
ก็ถือว่าเยอะนะ
ประสบความสำเร็จ
อ่า
และในการเดินทางทำงานในครั้งนี้นะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมผมได้ประสบการณ์เยอะมาก แน่นอนสิ่งหนึ่งเนี่ยเราแน่นอนคือเรื่องภาษา
ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาต้องเรียนรู้วัฒนธรรมอาหารการกิน culture ของไทย
เออๆๆ
เขาจะต้องรู้ว่าวิธีการทำลาบเนื้อที่ผมทำลาบเนื้อเนี่ยนะบนขนมปังบาเก็ตที่เสิร์ฟเนี่ยเป็น amuse-bouche ต้องทำยังไง
เนื้อสับเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ลาบเนื้อครับ
อา
แล้วก็ไปทำแบบทาท่า
อา
นะครับให้สุกนิดหน่อยสุก 60%
อา ครับ
แล้วก็สุกด้วยน้ำมะนาวสดๆที่จะมาปรุงแล้วก็วางบนขนมปัง
อื
แล้วก็มีพวกผักต่างๆ
ม
วางข้างบน
ครับอื
นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูรูปนะครับ
ม
เนี่ยคือสิ่งเหล่านี้ที่
<laughs>
เวลาทำงานร่วมกันเนี่ยขออนุญาตนะครับ
อ่า ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ ฝั่งนู้นเขาก็จะทดลองกลิ่นรสชาติกลิ่นอะไรเหล่านี้ได้
อย่างนี้ครับพี่เดชาและท่านผู้ฟังที่หรือท่านผู้ชมที่ดูเราอยู่นะครับจะแนะนำนิดนึงว่า เวลาที่มืออาชีพทำงานเนี่ย เราไม่ใช่แค่ไปแค่โปรโมชั่นอาหาร แต่มันเป็นลายเส้นของเชฟที่ไปณที่นั้น
อา
และคนที่ทำงานร่วมกับเราเนี่ยเขาจะต้องเลือกเมนูอย่างน้อย2หรือ3เมนูเพื่อเอาเมนูนั้นไปบรรจุในเมนูใหม่ของเขา
อืม อ๋อเหรอ
โดยที่เราเป็นคนสอนและมีลายเซ็นเป็นของเรา
อันนี้เป็นอาหารของเชฟคนนี้นะครับที่เคยมาทำที่นี่แล้วคุณก็ตอนนี้คุณสามารถที่จะสั่งรับประทานได้หรือออร์เดอร์ได้ก็จะเหมือนกันเพราะเราได้ฝึกมาจากเชฟคนนี้เหมือนกันอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ เนี่ยนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเผยแพร่วัฒนธรรมอาหารการกินของไทยด้วย
ด้วยความเคารพ ขอใช้คำนี้นิดนึงแสดงว่าบางทีบางคนก็จะคิดว่าโอ๊ย
sorry
เชฟไปเนี่ยก็ไปหาตังค์อ่ะแต่จริงๆแล้วมันก็ไปเอาไปวางหมุดหมายไปวางวัฒนธรรมการกินแบบอาหารของเชฟคนนั้นไปวางไว้ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
คือต้องอย่างนี้ก่อนว่าถ้าผมอ่ะไม่ได้ทำงานโรงแรมประจำที่โรงแรม Radisson Hotel
ครับ
The Chateau Bangkok อันเนี้ย
อ่า
โอเคผมถือว่าผมไปทำงานแล้วได้เงิน
อ่า
แต่วันนี้ผมไปในลักษณะของทีมเหย้าทีมเยือน
อ่า
คือผมไป pop-up ผมไปช่วยเชฟที่นู่นทำ pop-up โปรโมชั่นในครั้งนี้เขาออกค่าใช้จ่ายเรื่องโรงแรมเรื่องที่พักเหมือนนะทำอาหารโปรโมชั่นแต่วันตรุษจีนปีหน้าผมก็จะเชิญเชฟคนนั้น
ครับ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า เชื่อมาที่นี่
มาที่ห้องอาหารเนี่ยที่เรา
Oh my god
นั่งคุยกันอยู่เนี่ยที่
ครับ
ชาโต้โบตานิก
อ๋อ อืม
โรงแรมเรดิสันชาโตเนี่ยที่สุขุมวิท
ครับ
ซอย 1สุขุมวิท
ครับ
ซอยเรวดีซอย1 ที่เรานั่งกันอยู่ที่เห็นป้ายอยู่ข้างหน้านะครับที่เรามาจัดรายการกันที่นี่เราก็คือว่าแลกกันนะครับเขาก็ดูแลเราทุกอย่างห้องพักอาหารการกินการรับส่งอะไรเงี้ยดูแลเราดีมาก
อ่า อ่า อืม ก็เปรียบเสมือนการแลกเปลี่ยนเรื่องอาหารด้วยกันด้วยแหละ
เรื่องอาหารและวัฒนธรรม culture ของการทำงาน
เขาก็จะมาถึงที่นี่เขาจะมาสอนเมนูที่เขามาทำวันนั้นเราก็จะ
นะครับ แล้วเราก็จะเรียนรู้จากเขา
ถ้าวันดีคือไม่ใช่วันดีคือดีวันไหนที่เราอยากทำโปรโมชั่นก็จะมีวันนี้มีอาหารมื้อนี้อะไรนะครับที่เชฟคนนี้เคยมา
เชฟ ณ ตอนนี้ผมไปช่วยเชฟมิชลินหลายคนละ
อืม
อันหนึ่งก็คือ Signature Dish
อืม
นะผมไปช่วยเซรีจีต
ครับ
ผมไปช่วยแล้วผมไปช่วย บาซิลีนาย
อืม
ผมไปช่วยเยอะมากนะครับ และปีหน้าที่โรงแรมที่ผมทำงานเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะเชิญเชฟเหล่านี้
อืม
มาร่วมทำโปรโมชั่นอาหารกับผม
อ่า เป็น
หรือว่ามาแลกเปลี่ยนเป็นนานาชาติแต่ละเดือนฝากติดตามด้วยนะครับแต่ละเดือนเนี่ยจะมีเดือนไหนจะมีเชฟคนไหนมานะครับแล้วจะมีโปรโมชั่นราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
นานาชาติเลย อ๋อ อ่า เหมือนเหมือนเหมือนฟังเหมือนกินคอนเสิร์ตเลยนะแบบมีคอนเสิร์ต
ใช่มีทุกเดือน
เชฟคนนี้
มีทุกเดือนครับจะได้มาสัมผัสกับเชฟ
อ่า เอ้ย
มาถ่ายรูปมาว่าถ้าเราเป็นแฟนคลับเชฟคนนี้เชฟคนนี้มาทำกับเชฟเคนเขาจะเป็นยังไง
อืมครับ
หรือว่าเชฟเคนไปทำกับเชฟคนนี้จะเป็นยังไงเราก็จะเป็นการเดินทางลักษณะแบบนี้นะครับสมัยใหม่
อ่า อืมอืมอืม
เชฟเป็นอะไรที่สามารถทำงานและแลกเปลี่ยนกันได้
อ่าอ่า
นะครับเราไม่มีนู่นนี่นั่นแต่เป็นเชฟที่มาทำงานแล้วต้องรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี
ครับ
ของบ้านหลังนั้นไว้ผมเองไปบ้านเขาผมก็รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีบ้านเขา
ครับ อืม
แล้วเขาก็รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเรา
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานำเสนอแน่นอนที่สุดผมยังคงคอนเซปต์เสมอว่าที่ชาโตโบตานิกที่ผมนั่งอยู่เนี่ย
อืม
ผมยังอยากไม่ใช่ยังอยากผมเขียนไว้อยู่แล้วว่าผมสนับสนุน
อืม
ให้นำวัตถุดิบพื้นบ้านเมนูอาหารไทยโบราณโบราณที่เราจะขาย
ครับ
ใน ห้องอาหารนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
และมีการจดบันทึกมีรายงานให้เห็นเนี่ย
อ่า
ผมอยากนำสิ่งเหล่านี้มาปัดฝุ่น
อืมอืม
ไม่ใช่ปัดฝุ่นนำกลับมาแล้วใช้เทคนิคในปัจจุบันใช้เครื่องมือในปัจจุบัน
อ่า ครับ
ขึ้นทรง อาหารอันนั้นเนี่ยขึ้นทรงใหม่ขึ้นรูปร่างใหม่แต่เทคนิคใหม่
อ่า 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 อ่า
แต่สูตรอาหาร
อ่า
วัตถุดิบบางอย่างอาจจะเปลี่ยนรสชาติยังเหมือนเดิมวัตถุดิบอาจจะเปลี่ยนไปหน่อย
รสชาติ อ่า อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้วัตถุดิบไทยทั้งหมดนะครับอันนี้ผมอยาก
อืมอืม
ทำให้มันเป็นหมุดหมาย
อืม
ซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมมันเป็น culture มันไม่ใช่แค่ทำอาหารให้กับนักชิม
อืม
แต่ทำอาหารเพื่อ เป็นการเปิดห้องอาหารเปิด vision ใหม่ๆสำหรับ
คนทำอาหารคน
คนไทยใช่คนทำอาหาร
แล้วคนไทยคนที่รับประทานอะไรอย่างนี้อ่า
ใช่ นะครับไม่สามารถที่จะ กลับเข้ามาคือไปแล้วอยากกลับมาหาเราอีกนะครับ
อ่าอ่าอ่า
คือเรามี เส้นทางการเดินของเรา
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆหลังจากกลับมาก็ มาทำงานที่เมืองไทยอีกนะครับมาทำงานที่เมืองไทยอีก
<laughs> เหมือนเดิม <laughs> อ่า
แล้วก็มีการโปรโมชั่นอาหารทำอะไรต่างๆที่ผ่านมาปัจจุบันนี้ณเวลานี้ที่มานั่ง ทำรายการกับพี่อยู่
อ่า
ก็กลับเข้าเรื่องปกติแล้ว
ครับก็ถ้าเกิดพูดกันสำหรับนักชิมหรือคนที่มีโอกาสเนี่ยพอเรามีเชฟต่างประเทศหรือต่างชาติมาเนี่ยถ้ามีโอกาสหรือชอบชื่นชอบอาหารแบบนั้นเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ ครับ
ก็ควรที่จะแวะมาทดลองมาชิมดูเพราะว่ามัน
ครับ
ก็เป็นการแลกเปลี่ยนอาหารหรือรสชาติอาหารเรียนรู้อาหารของคนอื่นด้วยเชฟอื่นด้วยเหมือนกัน
คืออย่างนี้ที่ผมจะต้องบอกพี่และท่านผู้ฟังอย่างนี้ว่าจริงๆอ่ะผม ผมจะพูดอย่างนี้ว่าเขาตื่นเต้นนะ
อ่า
คนที่ไปทานเนี่ยคนที่ไปทานอาหารฝีมือจากเชฟ import หรือว่าเชฟ
อ่าอ่าอ่า เราไปอย่างเงี้ยใช่ไหม
เราไปอย่างเงี้ยโอ้โหเขาตื่นเต้นมากเลยเชฟเคนคือคนไหนเขาอยากขอถ่ายรูปเขาอยากสัมผัสเขาอยากได้เมนูที่มีลายเซ็นผมอะ
เออ อ่า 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 อ่าอ่าอ่า
คิดดูเดี๋ยวผมไปวันหนึ่งผมต้องเซ็นผมต้องเซ็นวันละ85ใบแล้วก็อีกวัน85 ใบ
อ่า การ์ดที่เป็น list ใช่ไหมอ่า
ใช่การที่เป็น list ต้องเซ็นให้ครับบางคนให้เขียนชื่อเป็นที่ระลึกกลับไป
ก็เป็นที่ระลึกกลับไปเออเออ
เนี่ยทุกวันเนี้ยแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยลืมเลยนอกจากหลังจากเลิกแล้วเนี่ยผมขอบคุณลูกค้าทุกโต๊ะเสมอผมไปหาเองไปคุยเองออกไปคุยกับลูกค้าถามเรื่องอาหารเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ
เสร็จแล้วผมก็ต้องขอบคุณผู้บริหารทุกวันที่เขามาดูแลเราแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมขาดไม่ได้เลยผมขอบคุณทีมขอบคุณเชฟขอบคุณต่างๆในครัว
อืม อ่า อืม
ซึ่งผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าวันเนี้ย เราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเดินจากกันแต่ไม่มีคำว่า
ครับ
keep in touch หรือว่าไม่มีการจัดอะไรต่างๆไว้เลยเนี่ย
อืมอืมอืม
สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะจบไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการขอบคุณนะครับท่านผู้ฟังมีการขอบคุณแล้วเราเขียนโปสการ์ดหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลายเส้นที่เป็นที่ระลึกเนี่ย
ครับ เป็นที่ระลึกไป อ่าอ่า
มันจะเป็นเอกลักษณ์แล้วมันจะเป็นลายเส้นของเรานะครับทำให้คนอื่นเขาจำเขาเรียกอะไร
อืม
remember หรือ reminding หรือนึกถึงเราได้
อ่าก็เหมือนเป็นพาสปอร์ตของคนนักชิมแหละว่าฉันได้เจอ่
นะครับ ใช่ ใช
มีโอกาสได้เจอเชฟคนนั้นคนนี้นะ
ใช่ไม่แต่ส่วนมากเนี่ยอย่างเจ้านายผมที่นี่เหมือนกันขออนุญาตเอ่ยนามนะคุณลลิวัน
ครับ
เขาเป็นนักชิมจริงๆนะเขาเก็บเมนูผมทุกเมนูที่เวลาผมทำเลยนะ
อ่า
และมีลายเส้นผม
<laughs> ตัวแตกหรือยัง
เจ้านายผมแบบเป็นคนที่ชอบทานอาหารมาก
<laughs> โอ้ยน้ำตาจะไหล
และเป็นคนที่แบบ เวลาชิมอาหารแล้วก็จะพูดว่า
ครับ
เนี่ยอาหารต้องอย่างนี้นะอันนี้อร่อยแต่ส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยติจะบอกว่าโอ้ชอบอาหารนี้ดีสนับสนุนพื้นบ้านพื้นถิ่น
อืม อืม เออผมว่าก็เป็นประสบการณ์ในการทานอาหารนะถ้าเกิดมีโอกาสถึงแม้มันอาจจะเป็นเมนูที่เราอาจจะไม่ค่อยได้รับประทานบ่อยนักนะแต่เราก็จะได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้
ครับ
มีอะไรล่ะวัตถุดิบใหม่ๆรสชาติใหม่ๆ
ครับ
เมนูใหม่ๆมันก็เป็นประสบการณ์แบบหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีของการที่เชฟออกไปข้างนอกบ้างและดำเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า ครับผมเนี่ยและอีกสิ่งหนึ่งก็คือณวันนี้ที่เราตั้งนั่งบันทึกเทปกันอยู่บันทึกรายการกันอยู่ไม่ใช่บันทึกรายการกันอยู่เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าบ้านเราช่วงนี้ฝนตกหนักมากพายุอะไรเข้านะพี่พายุ
จำไม่ได้ไม่ได้ติดตามข่าวเลยช่วงเนี้ย
นะ ตอนนี้ช่วงนี้
แต่ฝนเยอะฝนเยอะเออ
ฝนเยอะมาก แล้วปีนี้น้ำหลากแล้วปีนี้น้ำเยอะมาก
น้ำเยอะ ครับ
ผลไม้รากไม้อันไหนที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็ดีขึ้นไม่ว่าจะทุเรียนเอยลำไยเอยเงาะอะไรต่างๆปีนี้สมบูรณ์มากนะครับดีมาก
ดีมาก เออ
ลองกองมังคุดอะไรต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่เรานึกถึงเสมอเมื่อเวลาที่ฝนตกคนต่างจังหวัดก็ทำอะไรหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วฝนตกคนต่างจังหวัดก็ทำอะไร
มาหาปลานี่แหละอ่า
หาปลาเนาะ หาปลาหรือแขกปริมณฑลเช่นมินบุรีหนองจอกไซกงดิน
เออ
ฝั่งขวาหรือออกไปทางปทุมคลอง7คลอง4คลอง5เขาลงตะไคร่หาปลาหรือ
คนมีคนคนมีนบุรีเนี่ยถ้าเกิดย้อนไปสัก
ครับ
ย้อนไปได้แบบว่า50 ปีที่แล้ว
ครับเป็นเมืองที่มีปลาอุดมสมบูรณ์มาก
40 <laughs> ก็มันก็ชื่อมีนบุรีอยู่แล้วอะเมืองที่เป็นมีปลาเยอะที่สุด
ใช่ มีปลาเยอะที่สุดมีนบุรีหนองจอก
คนมีนบุรีนี่ไหนโชว์หน่อยสิครับว่าตอนสมัยเด็กๆปลาที่มีนบุรีเป็นยังไงบ้างครับ
อ่ะ โอ้โหเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเติบโตจากหนองจอกและโตที่มีนบุรีเพราะต้องนั่งเรือมาขึ้นที่ตลาดมินเพื่อตั้งนั่งรถสาย113หรือ58เพื่อจะไปเข้าประตูน้ำแต่สมัยก่อนเนี่ยยังไม่ต้องมีรถเนี่ยผมก็ยังนั่งเรือจากบ้านผมไปประตูน้ำเข้าไปประตูน้ำสมัยก่อน
เขาในเป็นเมืองอะเหรอ อ่า เข้ามา ทั้งเรือเลยเหรอจะไปถึงประตูน้ำเหรอ
ใช่ถึงประตูน้ำสมัยก่อนมันเป็นประตูน้ำครับ
คือผมมัน เคยช่วง4-5 ขวบเนี่ยเคยไปอยู่แถวนั้น
ครับ
ก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าตอนนั้นยังเด็กอะนะครับไม่ค่อยแน่ใจว่าเอ้เราอยู่ตรงไหนของประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เห็นเขามีอะไรนะอุไอที่ยอยกเออ
ย่อไม่ย่อยก เอางี้ผมโตมาผมอยู่หนองจอกผมโตมาจากปลาตะเพียนปลาหมอปลาหมอกลมปลาหมอช้างเหยียบปลาช่อนปลาดุกปลากระสงปลาฉลาดปลา
อ่า
กายนะครับผมโตมาปลาขยงปลากดแล้วก็โตมาจากปลากระทิง
เออ เออ
นะครับปลาไหล
เออ
นะครับแล้วก็พวกปลากระดีปลาสลิดผมโตมาปลากระซิวปลากระสร้อยแกงสับนกผมกินมาตั้งแต่เด็กๆทอดมันปลากายที่ถูกต้องฟาดปลากายยังไงขูดปลากายยังไงปลากายต้องตากไว้เท่าไหร่
อ่า จริงเหรอ
ปลาตะเพียนเวลาได้มาตัวไซส์ขนาดไหนสมควรกินไซส์ขนาดไหนสมควรย่างไซส์ขนาดไหนควรใส่เกลือตากหรือเขาเรียกปลาเกลือ
เออ ครับ
ผมโตมาอย่างนี้ในหน้าน้ำณปัจจุบันนี้
อ่า
ผมกินกุ้งแม่น้ำตัวเท่าแขน ผมไม่เคยกินหรอก14ตัวโล15ตัวโลหรือ3ตัวโลเหมือนปัจจุบันกว่าจะได้อะ
อ่า
ผมกินเนี่ยตัวละ7ขีด8ขีดหรือ2ตัวโล
อืมสองตัวอาจเกินโลด้วยซ้ำไป
นะครับ อาจจะเกินโลด้วยแล้วตัวใหญ่ๆหัวแบบกล้ามใหญ่ๆกินกันทีย่างบนเตาถ่านอย่างเงี้ยมีกาบมะพร้าวแล้ว
อืม อืม
มีใบตองแปะแล้วก็กลิ่นหอมของอโรมา
เหมือนอบ
ของการอบเนี่ยผมโตมาอย่างนี้โดยเฉพาะหน้าน้ำและหน้าฝนอย่างนี้
อืม เอาว่าพอพูดอย่างนี้ถามต่อดีกว่าว่าเออเพราะเนี่ยปลาเยอะมากพอยุคปัจจุบันเนี่ยเอามีนบุรีก่อนก็ได้มันหายไปเยอะไหมกับการบริโภคปลา
ครับ ครับ โอ้หายไปเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าสังคมเมืองสมัยนี้ไปถึงทะเลกันมากขึ้นการค้าขายอาหาร ปลาจากทะเลเข้ามาในตลาดมีมากขึ้น
อืม เออ
แล้วก็คนที่ทานปลาที่เป็นปลาน้ำจืด
ครับ
หรือว่าปลาที่หาจากธรรมชาติเนี่ยก็ลดน้อยลงปลาตะเพียนเริ่มหาน้อยลงปลาดุกเริ่มหายน้อยลงแต่กลับกลายเป็นของเลี้ยงมีมากขึ้นเป็นปลากระชังมากขึ้น
อืม คนคนหาปลาก็หาปลาพวกนี้ได้น้อยลงใช่ไหม
หาปลาก็หายน้อยลงสมัยก่อนเนี่ยไปตลาดตอนเช้าตี
เออ
4ตี 5เนี่ยก็จะมีปลาพวกเนี้ยมาขายเป็นปลาเบ็ด
ปลาเบ็ด
ปลาบางปลาตกด้วยเบ็ดลงเบ็ด
คือตกหรือ เออเออ
แล้วก็ปลาหาจากตะไคร่ที่คอแดงๆโดนตะไคร่รัด หรือปลาที่ได้จากการยกยอ
เออ
หรือปลาที่ได้ถ้าปลาได้จากยกยอเนี่ยปลาก็จะราคาแพงหน่อยเพราะ
พอมาสวย
มันสวย
อ่า
แต่ปลาที่ได้มาจากการบังเพลิง หรือส่องไฟเอาฉมวกแทง
อ่า อ่าก็อ่า
อันนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ แล้วก็สมัยก่อนก็จะมีให้เราเห็น ว่าจะมีนกอีลุ่มเอยนกอะไรต่างๆเอยที่ขายอยู่นี้ตลาดตอนกลางคืน ตอนเช้าที่เขามาเวลาเขาไปบังเพลิงไปแทงปลาเขาก็ได้สิ่งเหล่านี้กลับมา
เหรอ มีแทงปลายังทันแทงปลาด้วยเหรอ
ใช่สมัยก่อน ทันแทงปลาแทงกบ
สุ่ม
สุ่มมีครับ ผมเห็น ผมเคยใช้ด้วยเป็นสุ่มสุ่มไปเสร็จแล้วเอามือ
<laughs> ล้วง
สุ่มในล้วงในสั่งข้าว บางทีก็เจองูขดอยู่บ้างบางทีก็เจอปลาดุกบ้างอะไรบ้าง
อ่า
เนี่ยคือสิ่งเหล่านี้ในวิถีชีวิตของชาวไทยที่อยู่ต่างจังหวัดและบริเวณรอบกรุงเทพ สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นไม่ว่าปทุมธานีเอ่ยไม่ว่าอะไรต่างๆเอ่ย
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นในลักษณะหน้าน้ำหน้าฝน และก็จะมีหน้าข้าวที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเป็นหน้าแล้งเริ่มทุบนา
อืม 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 อ่า
อันนี้ก็จะเกิดสิ่งเหล่านี้ปรากฏการณ์เกิดขึ้น แต่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีแล้วแต่เราจะบอกท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนี้ว่าวันนี้ไหนๆหน้าฝนหน้าน้ำมาแล้ว
อ่า ครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องปลาหน้าน้ำ
ครับ
ว่าหน้าน้ำเนี่ยเขามีปลาอะไรบ้าง
อืม
แล้วปลาเหล่านั้นเนี่ยเราจะนำมาปรุงอาหารอะไร
อะไร อร่อยบ้าง
อร่อยบ้าง และปลาประเภทนี้เป็นปลาประเภทไหนปลาประเภทนี้เป็นปลาอย่างไร
อ่า ครับ ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราไปเบรกกันก่อนไหม
ครับงั้น
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาช่วง
ที่สอง
ที่สองครับ
ครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับพักสักครู่ครับ
ร้อยรสชาติหลากหลายที่มา สารพันสำรับกับเรื่องเล่าในครัว โดยเชฟเคน